สวัสดีครับ ช่อง ด็อกเตอร์พาเพลินนะครับ เช้านี้ หลังจากเดินออกกำลังกาย แล้วก็ทำกับข้าว อย่างสองอย่างนะครับ หลังจาก กินยา โรคเบาหวานความดัน ก่อนอาหารแล้วนะครับ ตัวผมเองต้องมา กินอาหาร ทุกเช้านะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะได้กินยาหลังอาหารอีก กับข้าวเช้าง่ายๆนะครับ หนึ่ง นะครับ ปลาทูเค็มนะครับ จริงๆแล้ว โรคความดันโลหิตสูงเนี่ย การกินอาหารเค็มมันจะไม่ดี แต่ว่า นานๆก็อยากกินบ้างนะครับ สอง นี่นะครับ จะเป็น กระดูกหมูทอดนะครับ แล้วก็ ปีกไก่ทอดนะครับ และที่สามก็คือนี้นะครับ จะเป็น ต้มโคล้งปลาช่อนนะครับ สามอย่าง พอได้ซดน้ำ นะครับ ซึ่ง ตัวผมเองเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วแต่ก่อนนะครับ ผมไม่ได้ เป็นโรคเบาหวานความดันนะครับ เนื่องจากผม ไป ทำงานอยู่กรุงเทพนะครับ ไปสอนหนังสืออยู่ ที่กรุงเทพ เขต ปทุมธานีนะครับ ผมก็ กาแฟนะครับ เช้าบ่ายเป็นหลัก เลขาก็จะชงกาแฟให้ทั้งเช้าทั้งบ่าย นะครับ พอ สักพักหนึ่งง่วงอีกก็ เอ็มครับ เอ็มร้อยบ้าง กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้บ้างนะครับ ทุกวัน ทีนี้ เริ่มต่อมาก็เริ่ม เอ๊ะ ทำไมเราง่วงช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายทำไมถึงง่วง ก็ มีอยู่พักหนึ่งนะครับ เป็นฝี ตรงเนี้ยที่จมูกนะฮะ เป็นฝี เนื่องจากผม ก็เป็น โรคภูมิแพ้ด้วยนะครับ อาจจะมีไซนัสมี อะไรในจมูกนะฮะ เป็นหนอๆเป็น มันอักเสบครับ อักเสบเสร็จ ไปหาหมอ หมอก็ วัดความดันวัด อะไรต่างๆ เอ้า ลุง ทักนะครับ ความดันลุงสูงอะนี่อ้าว ไปเจอความดันสูง ทั้งที่ ผมปวดมาก ปวดฝีนะครับ ที่จมูกนี่ โอ้ แก้มนี่บวมนะครับ เขาคิดว่าเป็นพวก โรคเกี่ยวกับระบบประสาทนะครับ ปากเบี้ยวอะไรประมาณนั้น หมอก็ดูโน่นนี่นะ ตรวจเลือดไปตรวจดู เอาเจอน้ำตาล ในเลือดสูงเกือบ300นะครับ 284 ส่วนความดันนะสูงตัวบน 200 กับตัวล่าง100กว่า หมอบอกไม่ไหวแล้วต้องนอนโรงพยาบาล คือผมก็ต้องการอยากจะนอนแล้วผมปวดฝีที่ว่าตรงนี้นะครับใหญ่บวม กะว่าหมอจะผ่าฝีให้นะครับ กลับกลายเป็นว่า หมอไม่ได้ผ่าฝีครับ เอาผมนอนไว้รักษา ความดันกับเบาหวาน ตั้งแต่นั้นมาครับ คือผมนอนอยู่โรงพยาบาล1 สัปดาห์ 7 วัน นานมากสำหรับผมที่ ผมคิดนะ นานมาก ก็เลย พอแต่รักษาเสร็จก็เลย ต้องลาออกจากการเป็นอาจารย์นะมหาวิทยาลัย ชีวิตผม คลุกคลีกับการทำงานเนี่ยมานานนะครับ อยู่ที่ สำนักงานสาธารณสุขเนี่ยนะครับของเอาง่ายๆหน่วยงานของ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยผมอยู่มา 25 ปีนะครับ ทำงานอยู่ หลังจาก จบออกมานะครับ ก็ทำงานอยู่สถานีอนามัยนะครับ เอาในภาพรวมเนาะอยู่สถานีอนามัยมา 5 ปีนะครับ 5 ปีเต็มๆ อยู่โรงพยาบาลอยู่ 3 แห่งนะครับ ก็ 5 ปี แล้วก็เข้ามาเป็นผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอนะครับ ก็ 5 ปีเช่นกันนะครับ หลังจากนั้นก็ เข้ามาอยู่จังหวัดนะครับ อยู่จังหวัดก็ แรกสุดก็ไปอยู่ กลุ่มงานแผนนะครับ งานระบาดครับ ระบาดวิทยา โอ้สนุกครับ ผมได้ ประสบการณ์ความรู้จากการทำงาน ในงานระบาดวิทยาเยอะนะครับ ก็ ย้ายไปอยู่งานควบคุมโรคนะครับควบคุมโรคติดต่ออีก กลุ่มงานควบคุมโรค ท้ายสุดเจ้านาย นะครับต้องการให้ไปอยู่กลุ่มงานบริหาร ไปอยู่กลุ่มงานบริหารนะครับ ตั้งแต่นั้นมานะครับก็ อยู่กลุ่มงานบริหารมา รวมแล้วอยู่ใน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยประมาณ10 ปีนะครับ10 ปีเศษๆ เพราะอายุราชการผม25 ปีนะครับ บังเอิญ เจ้านายก็ หมอสำเริงนะครับย้าย ลาออก ไปลงเลือกตั้งนายกอบจ.แล้วได้นายกอบจ.โคราชนะครับ ผมก็ช่วงนั้นก็จบด็อกเตอร์พอดีนะครับ อายุ44 45เนี่ยครับ เพราะผมบรรจุตั้งแต่อายุ20 ปี ผมก็เลย ลาออกนะครับ แล้วก็ไปสอนหนังสือ ในมหาวิทยาลัยนะครับ ส่วนมากผมอยู่มหาลัยเอกชนนะครับ เนื่องจาก ตรงนั้นต้องการ ค่าตอบแทนที่สูงนะครับ ไปอยู่มหาลัยเอกชน นะฮะ นี่แหละเป็นสาเหตุของการที่ว่าที่เล่าให้ฟังแต่แรกว่า เป็นเบาหวานแล้วก็ ความดันแล้วก็ สอนหนังสืออยู่ในมหาวิทยาลัยเอกชนนะครับสนุกครับ มีเพื่อนฝูง เยอะแยะนะครับ ทั้งศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรต่างๆนักศึกษาในสังกัดก็เยอะนะครับลูกศิษย์ลูกหา ปัจจุบันนี้ทำงานเป็นใหญ่เป็นโตกันหลายคนแล้ว เนี่ย ก็ เล่ากันไปนะครับ กินไปด้วยเล่าไปด้วย หลังจาก ออกมานะครับ ที่เล่าให้ฟังครับออกมา ก็ไม่ว่าผม ลาออกมาแล้วก็ มาอยู่บ้านนะครับ ทำโน่นทำนี่ก็แก๊กๆไป2 ปีเข้า2 ปีครับ หลังจาก สอนหนังสือมา ก็ร่วม10 ปีนะครับ สอนหนังสือมหาลัย ในมหาลัย ร่วม10 ปี ตอนนี้ก็ มาอยู่บ้าน ก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพนะครับ เช้ากลางวันเย็น รับทานอาหารให้ ตรงเวลา ควบคุมอาหารนะครับอันไหนที่หวานมันเค็มอะไรต่างๆ พวกอาหารรสจัดเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยง แต่บังเอิญผมเป็นคนชอบ อาหารรสจัดนะครับ เผ็ดอย่างนี้นะครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยง ควบคุม ออกกำลังกายนะครับแล้วก็ ทำสภาพจิตใจให้ผ่องใสนะครับไม่คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ ไปหาหมอตามนัดทุกครั้ง รับยา รับทานยาทุกวันนะครับ ผมควบคุมได้ วันนั้นผมยังไม่พอนะครับ ผมยัง มี สมุนไพรนะครับ ที่ ใช้ในการ รักษาระดับความดันเลือด นะครับแล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยอีกด้วย ระดับความดันก็ลดลงนะครับ ปกติ ระดับน้ำตาลในเลือดก็ลดลงนะครับ ตอนนี้เหลือ บางวันก็100 110 120แบบนี้ครับ ถือว่าปกติแล้ว สาเหตุจากการออกกำลังกายก็เดินบ้าง นะครับ เดินบ้างตัดหญ้าบ้าง วิ่งบ้าง ครับปลูกโน่นนี่นั่นบ้าง เพราะว่ามันจะทำให้เหงื่อออก พอเหงื่อออกเสร็จ เหมือนกับว่า หัวที่มึนๆอยู่นะครับมึนๆมันก็จะ ลดลง นะครับหายมึนหายอะไรต่างๆมันทำให้ระดับน้ำตาล ในเลือดลดลงนะครับ ดีมากเลยครับ นะผมถึงทำไมผมชอบ ทำงานแล้วให้เหงื่อออก แม่บ้านเนี่ยเป็นห่วงกลัวจะเป็นลมบ้างอะไรบ้าง อย่าเลย ตอนนี้กำลังร้อนอยู่อะไรเงี้ย ขณะที่แดดออกร้อนๆเนี่ยผมชอบเพราะเหงื่อจะออกเยอะนะครับ นี่ คือผลพลอยได้ ทำไมผมยังอยากปลูกหญ้าหวานเนี่ยเป็นที่มา หนึ่งได้ออกกำลังกาย สอง ผมมีโครงการที่จะเลี้ยง วัวเลี้ยงไก่เพราะว่าวัวกับไก่กินหญ้าหวานได้ด้วย สาม ขาย หน่อพันธุ์ขายต้นพันธุ์หญ้าหวานนะครับ ทุกวันนี้ ขายกันได้นะครับ แต่บ้านผมนะครับ อยู่ที่ สุรินทร์เนี่ย ในเขตบ้านผมนะ ที่อื่นก็อาจจะปลูกเยอะ ไม่ค่อยปลูกกันแต่เลี้ยงวัวเยอะนะครับเลี้ยงเยอะ จึงเป็นที่มาว่า เราน่าจะ ปลูกหญ้าหวาน ผมก็ ทำการปลูกมาแล้วครับ แต่มันยังไม่โต นะครับ ปีหน้าเนี่ย ได้ขยายพันธุ์แน่นอนครับ ครับ นี่คือที่ไปที่มา ของ การทำงานนะครับ ที่ผ่านมา ทำงานอยู่หน่วยราชการอยู่ 25 ปี ลาออกแล้วไปสอนหนังสือมหาวิทยาลัยเอกชนอีก เกือบ10 ปี 10 ปีนะ ก็ ตอนนี้ก็ มา ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพอยู่ที่บ้านนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามที่ช่องดร.พาเพลินนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ